สวัสดีทุกท่านนะคะ พบกับหมอกิฟคลินิกแก้สไลด์ค่ะ วันนี้ก็จะมาแชร์วิธีการ Save PowerPoint เป็น PDF ที่มีหลายสไลด์ในหนึ่งหน้า หรือที่เราเรียกกันว่า Handout นั่นเองค่ะ Handout ส่วนใหญ่อาจจะเป็น เอ สี่ แนวตั้งที่มีทั้งหมด หก สไลด์ หรือว่า เอ สี่ แนวนอนที่มีทั้งหมด สี่ สไลด์นะคะ ทางนี้ก็เพื่อที่จะทำให้เราประหยัดกระดาษเวลาที่เราปริ้นนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นกิฟจะให้ดูหน้าตาของการ Save PDF ปกตินะคะ ก็จะเป็นหนึ่งหน้าหนึ่งสไลด์แบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาแชร์อีกเทคนิคนึงกันนะคะ เริ่มต้นจากการกดไฟล์ตามปกติค่ะ แล้วก็ Save as นะคะ หลังจากนั้นก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราจะ Save ค่ะ แล้วก็เปลี่ยน Save as type ตรงนี้นะคะ เป็น PDF นะคะ PDF ค่ะ ถ้าเรากด Save เลยก็จะได้หน้าตาแบบเมื่อกี้ แต่ว่าถ้าวันนี้ค่ะ เราจะลองกด Option นะคะ Option ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนจากคำว่าสไลด์เป็น Handout นะคะ Handout ค่ะ แล้วเราก็สามารถเลือกจำนวนสไลด์ต่อหนึ่งหน้าที่เราต้องการได้เลย โดยอันนี้จะเป็น หก นะคะ ก็ถ้า Horizontal ค่ะ จะเรียงลำดับสไลด์จากซ้ายไปขวานะคะ ก็คือ หนึ่ง อยู่ด้านซ้ายค่ะ สอง อยู่ขวา แล้วก็ สาม อยู่ซ้ายนะคะ ถ้าเรากด vertical ค่ะ ก็คือเป็นแนวบนลงล่างค่ะ หนึ่ง อยู่บนสุด สอง อยู่ตรงกลาง แล้วก็ สาม อยู่ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวกิฟจะลองกดแบบอื่นให้ดูค่ะ ก็อย่างเช่น สอง สไลด์ก็จะเป็น หนึ่ง สอง ก็จะหน้าตาใหญ่หน่อยอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าถ้ากดเป็น สาม ค่ะ ก็จะด้านซ้ายเป็นสไลด์ แล้วก็ด้านขวาเป็นพื้นที่ไว้ให้จดโน้ตโดยมีเส้นให้ด้วยนะคะแบบนี้ก็น่าสนใจกิฟลองกดให้ดูนะคะ ก็กดโอเคแล้วก็กด save ได้เลยค่ะ อ๋อ อันนี้คือกิฟมีไฟล์ชื่อนี้แล้วนะคะ ก็จะตั้งชื่อใหม่นิดนึงก็คือเอาเป็นเลขสามแล้วกันค่ะ ว่าจะได้ดูนะคะว่า อ๋อ เราทำสามอย่างเงี้ยเนาะ กด save นะคะ แล้วเราก็จะได้เห็นหน้าตาของ PDF ค่ะ ที่เป็น Handout นั่นเองนะคะ นี่เลยด้านซ้ายเป็นสไลด์ แล้วก็ด้านขวาเป็นที่จดนะคะ พอเราเห็นหน้าตาแบบนี้เราก็แบบ เอ๊ะ ทำไมมันเล็กจังเนาะ เราอยากให้สไลด์มันดูใหญ่กว่านี้ได้ไหมอ่ะ ถ้าเป็นแนวนอนแบบสี่สไลด์มันจะดีกว่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องลองค่ะ ก็คือ ลองกดดูนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องตั้งค่าหน้ากระดาษใหม่ก่อนค่ะ ก็คือกด Design นะคะ Design ค่ะ แล้วก็ไปที่ Slide Size นะคะ Slide Size แล้วก็ Custom Slide Size ค่ะ ดูตรงนี้ค่ะ Note Handout and Outline นะคะ ปกติมันจะตั้งเป็น Portrait ก็คือแนวตั้งค่ะ เราเปลี่ยนเป็น Landscape ก็คือแนวนอนนะคะ Landscape ค่ะ แล้วกดโอเคเลย หลังจากนั้นก็ทำตามขั้นตอนเดิมเลยนะคะ เพื่อนๆน่าจะพอคุ้นๆละ ก็คือกดไฟล์ค่ะ Save as นะคะ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่จะ Save ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนจาก PowerPoint เป็น PDF นะคะ กด Option ค่ะ Option นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น Handout ค่ะ Handout เราอยากได้สักสี่หน้าใช่ไหมคะ ที่คุยกันเมื่อกี้เนาะ สี่หน้าอ่ะ ลองดูนะคะ เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนชื่อนิดนึง มันจะได้ไม่ซ้ำเนาะ เปลี่ยนเป็นสี่หน้านะคะ อือฮึ กด Save ค่ะ แล้วก็มารอดูกัน อ่า แล้วก็จะได้สไลด์แบบนี้เลยนะคะ ก็คือในกระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่นจะมีทั้งหมด สี่ หน้าสไลด์นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะตัวใหญ่ขึ้นกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะคะ มองเห็นชัดเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ คิดว่าเพื่อนๆก็คงได้ไอเดียแล้วก็สามารถทำเป็นแล้วนะคะ วิธีการ Save PowerPoint เป็น PDF ที่มีหลายสไลด์ค่ะ ก็ถ้าสนใจเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการทำสไลด์ PowerPoint นะคะ สามารถกดติดตามเพจคลินิกแก้สไลด์ได้ที่ Facebook หรือว่ากด Subscribe ใน YouTube ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ